เอาล่ะคุณผู้ชมในที่สุดนะคะจากกรณีที่เรานำเสนอต่อเนื่องมายาวนานเหมือนกันนะกลับลาวาหรือว่าโคลนผุดที่นครราชสีมา
เออ ครับ
ที่ชาวบ้านเนี่ยเขาแห่กันมาไม่ใช่แค่ในพื้นที่มีนอกพื้นที่
โอ้โฮ
มีนอกจังหวัดด้วย
เอาไปพอกเอาไปกินเอาไปไหว้สารพัดเลย
บางคนตีรถไปไม่ได้กินแค่โคลนนะคะเอาน้ำรอบๆโคลนเนี่ยก็ตักไปดื่มกันด้วย
เออ อืมครับ
มีการแถลงออกมาแล้วนะคะว่าโคลนที่ว่านี้หนึ่งเลยนะคะมันเป็นโคลนธรรมชาติล้วนๆสองมันไม่ใช่โคลนศักดิ์สิทธิ์ค่ะและ3สำคัญที่สุดเลยมีสารหนูเยอะมาก
โอ้โฮอันนี้อันตรายมากนะ
เหมือนกินยาพิษฆ่าตัวตายเลยนะคะ
อืม
เจ้าหน้าที่กรมทรัพยากรธรณีเขาลงพื้นที่ไปที่บ้านหนองกุงน้อยตำบลโคกกระเบื้องในอำเภอบ้านเหลื่อมจังหวัดนครราชสีมาเพื่อตั้งใจไปแถลงผลการตรวจน้ำดินแล้วก็โคลนให้กับชาวบ้านที่กำลังเนี่ยกราบไหว้ตักโคลนกันไปเลยนะคะก็มีผู้นำชุมชนและชาวบ้านเข้าร่วมฟังการแถลงเยอะมาก ผลการตรวจตัวอย่างน้ำบอกเลยว่า ค่าสารหนูเกินค่ามาตรฐานค่ะอย่าเอามาอุปโภคบริโภคเอาง่ายๆอย่าดื่มอย่ากินอย่าใช้เด็ดขาดเพราะถ้าร่างกายได้รับสารหนูในปริมาณมากส่งผลให้เกิดการแสบร้อนปากลำคอคลื่นไส้อาเจียนปวดท้องรุนแรงแน่นหน้าอกผื่นคันชาตามปลายมือปลายเท้าและยังก่อให้เกิดมะเร็งมีอันตรายถึงชีวิตแน่นอนนะคะคือหลายคนน่ะ บอกว่าเอาไปดื่มกินเพื่อที่ เขาว่ากันมาว่ามันศักดิ์สิทธิ์ก็ตอนนี้ไม่รู้จะทำอะไรทำอะไรได้ก็ทำใช่ไหมคะ
เออ ครับ
ตอนนี้รู้แล้วอย่าทำนะคะเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นพิษมากกว่าเป็นคุณ
อืม
รวมถึงการตรวจสอบโคลนพุหรือว่าไอ้โคลนผุดเนี่ยนะคะเขาบอกว่ามีค่าความเป็นด่างสูงถ้าใครที่เอามาพอกมาทาตัวก็อาจจะมีการระคายเคืองแพ้แล้วก็มีผื่นคันขึ้นได้ด้วย เจ้าหน้าที่กรมทรัพยากรธรณีบอกเลยนะคะว่าไอ้โคลนผุหรือว่าโคลนผุดหรือว่าโคลนพุเหมือนน้ำพุอะแบบเนี้ย
อืม
ไม่ใช่โคลนศักดิ์สิทธิ์แต่อย่างใดมันเป็นแค่ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติล้วนๆเคยเกิดขึ้นมาแล้วในหลายๆจังหวัดค่ะหนองบัวลำพูก็เคยมีขอนแก่นก็เคยมีเลยกับสระแก้วก็เคยมีเหมือนกันเพราะฉะนั้นขอให้ประชาชนช่วยทำความเข้าใจในเรื่องนี้ด้วยอย่าเอาชีวิตไปเสี่ยง
อืมแล้วเนี่ยแล้วคนที่เขากินไปแล้วเนี่ยเอาน้ำโคลนไปดื่มแล้วทำยังไงอะ
ไปหาหมอค่ะ
ไปตรวจร่างกายด้วย
ไปตรวจร่างกายเลยสำคัญมากนะคุณผู้ชมอันนี้คืออย่างที่บอกว่ากรมทรัพยากรธรณีมาแถลงแล้วสารหนูหลายคนรู้ดีว่าเอาไปทำอะไรกันบ้างถูกไหมเกษตรกรก็รู้จักอยู่แล้วไม่ใช่ว่าเป็นสารที่ไม่รู้จักเพราะฉะนั้น
นะครับ อืม อืม ถูกต้องถูกต้อง นะครับ
อย่าไปยุ่งกับมันเลยค่ะ
อืม